สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีกันย์ธาตุดินนะคะ กับหัวข้อ หัวข้อเยอะแยะ หัวข้ออะไร มาส่องคนรักเก่า คนรักใหม่ของเดือนพฤษภาคม เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา เจ็ดใบค่ะ The Justice สองไม้ อืม คู่ค่ะ ไม่ว่าหญิงชาย ชายหญิง หญิงหญิงชายชาย ก็คือ เอ่อ ร่วมกันงานกันเหมาะดีค่ะ เออ แต่ถ้าไปต่อ เออ ก็ไม่ใช่แล้วค่ะนะ เป็นเรื่องราวของความ สนุกนะ รับผิดชอบ กันในการงานได้แต่ถ้าในเรื่องของความรักไม่ได้ค่ะ รักอิสระทั้งคู่เลยค่ะ Justice สองไม้ The Fool ราชาถือไม้ ห้าเหรียญ แปดถ้วย สิบไม้ สถานการณ์ค่ะ เดือนพฤษภาคม ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะ การเงินค่ะ ตัวแทนของดาวศุกร์สุภะและเป็นดาวศุกร์การเงิน มีดาวมฤตยูความผันผวนเปลี่ยนไปก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ไปทำการค้าอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะ การโยกย้ายเดินทางได้พบสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคย ได้พบกับการงาน คู่ค้า ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ไปสู่การเงิน ที่ แม้ผู้คนจะไม่ค่อยออกมาจับจ่ายนะคะ แต่ความแน่นอนที่ว่ามั่นคงแน่นอนแล้วกับการงาน ก็แน่นอนเสมอค่ะ เพราะว่าโชคดีสร้างได้ ด้วย ความหนักเหน็ดเหนื่อยเดินทางขยายผลออกไปสร้างธุรกิจโรงงานใหญ่โตของตนเองไม่ต้องเป็นลูกน้องของใครนะคะ งานการฟรีแลนซ์นะคะ เป็นคนบุคลิกเหมือนเด็กนะคะ มีความสดใสร่าเริงเป็นดาราศิลปินนะคะ ท่องเที่ยวไปหลายถิ่นที่ก็การงานก็ได้มีประสบการณ์ที่จะได้เริ่มต้นลงมือทำบริหารด้วยตนเองค่ะ งานศิลปะนะคะ มีความสดใสรื่นเริงอลันลาก็จะมีโอกาสสร้าง หาการเงินในหลักแหล่ง องค์กรห้างร้านของตนเองนะ ทำงานใหญ่สุขุมรอบคอบ ถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มรับผิดชอบ ตนเองนะได้สร้าง การงาน จากการโยกย้ายไปอีกถิ่นที่ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะทำอะไรแล้วไม่เดือดร้อนใครไม่เดือดร้อนตัวเราเองนะชีวิตก็ได้พบกับ งานการฟรีแลนซ์งานอิสระ การผจญภัยกำลังจะเริ่มต้นไปสู่สิ่ง ที่อยู่ห่างไกลออกไปค่ะ โชคดี สร้างได้ค่ะ คนรัก เก่านะคะ ราชินีถือเหรียญ หกเหรียญ สองดาบ The Death หนึ่งถ้วย เด็กถือเหรียญ Temperance คนมาส่งคนรักเก่าค่ะ สายเปย์ค่ะคนทางไกล ส่องค่ะเป็นชาวส่องขาดการติดต่อไปแล้วค่ะรวยแล้ว ได้ไปพบกับคนใจดีฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้ามร่ำรวยเป็นเศรษฐี มาทำให้ชีวิตสมดุลลงตัว balance ได้แต่ไม่ค่อยทำบุญค่ะ ใจดีทำบุญสุนทาน ก็เอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งนะ พบกับเศรษฐีค่ะ การเงินมั่นคงค่ะ ลึกลับเร้นลับค่ะ ไม่ชัดเจนไม่สามารถเปิดเผยได้เป็นคนเงียบนะคะ งาน ส่งออก import export นะไม่ค่อยส่งไปนะแต่ไปพบกับ คู่ เนี่ยมฤตยู The Death ดวง ผีพ่อไม้แม่ไม้นะเป็นคน คบกับใครแล้วก็ ไม่สามารถเปิดเผยได้พบกันแล้วก็จากทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ ตายก่อนตายจริงค่ะ นะพวกสมัครรักใคร่กับใคร ก็ มีผลประโยชน์ตอบแทนนะถ้าเป็นคนอ่อนวัยกว่าเขานี่ก็อารมณ์สวิงนะคะชีพจรลงเท้าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงถ้าเป็นลูกจ้างอยู่ก็ต้อง เดินทางโยกย้าย เพื่อการเงินรายได้ทางไกลค่ะคน คล่องตัวเข้าคล่องว่องไวสูงยาวเข่าดีบุคลิกดีร่าเริงสดใสนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายผีเข้าผีออกอ่ะอันนี้เขามีคนอุปถัมภ์การเงิน นะคะ นะ พบรักที่ถูกใจก็ ต้อง นะปรับทัศนคติเข้าหาอีกฝ่ายอ่ะเขาก็รอดค่ะ นะไม่ต้องห่วงคนรักเก่านะคะเข้าไปได้ดีค่ะ มีการเงินจับจ่ายไปยาวๆค่ะ มีคนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังค่ะ ดูคนรักใหม่ค่ะ อ่ะมาแล้ว Justice ค่ะใบเดียวกันเลย ราชินีถือเหรียญ แปดไม้ อัศวินหนุ่มถือไม้ ราชินีถือดาบ เออมาแล้วค่ะ The Emperor นี่แหละ คุณแฟน สองดาบ อ้าว อย่าบอกนะว่าเป็นคนเดียวกันนะเก่ากับใหม่เนี่ย เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา นะ The Justice นะคะมิตรภาพนะไม่ว่าชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายก็คือมิตรภาพถ้าจะร่วมการงานกันต่อไปนี้คนอีกถิ่นที่นะคะ การเงินผลประโยชน์ตอบแทนนะ ปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงนะมีสิ่งลี้ลับเป็นลับความผันผวนเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องการเงินนะคะ เขาคนนี้คือเพื่อนทางไกลค่ะได้ลาภจากการงานการสังคม คนสุขุมรอบคอบคิดมากคิดเยอะคิดน้อย คิดมากไม่น้อยไปกว่ากันเลย สถานการณ์ก็เขาขยายผลงานออกไป มั่งคั่งร่ำรวยนะได้พบกับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเป็นเศรษฐีขยายผลงานเดินทางติดต่อกันอยู่บ่อยๆนะคะ ถ้า คน รักใหม่เนี่ยถ้าจะได้ลงจากคานนะเขานี้ก็ อ่า ไม่ถูกใจไม่พอใจใครนะเป็นชาวสองเป็นไปได้ที่คนเดียวกันค่ะ ไม่ว่ารักของชายหญิงหญิงชายก็คือมิตรภาพทางไกลนะคุยกันขัดคอกันนะคะมีทัศนคติ แตกต่าง จากคนอื่นนะคะอันนี้ต้องปรับตัวเข้าหานะคะ มี เวียงเอาผลประโยชน์ตอบแทนมาให้นะอันนี้ก็ เมื่อจอมราชันปรากฏนะความมั่นคงปรากฏด้านการงานการสังคมก็เป็นผู้นำท้องถิ่นค่ะ ได้ลาภ จากผู้คน ทางไกลหุ้นส่วนการลงทุนการค้าความมั่นคงปรากฏนะได้รับการสนับสนุน จากสตรีแม่แม่ มีปัญหาอะไร ผู้ใหญ่เพศตรงข้ามสนับสนุน ให้ผ่านพ้นอุปสรรค ต้องการวัตถุนิยมสิ่งของอะไรในแวดวงการงานการสังคม มีคนสนับสนุนหาให้เขาได้ค่ะไม่มีคู่ ก็สุขใจนะชีวิตล้านลากันนะทั้งคนเก่าคนใหม่ค่ะ ชาวสองทั้งคู่เลยค่ะทั้งเก่าใหม่ สองว่าชาวราศีกัน คิดมากคิดเยอะนะองค์กรห้างร้านก็จะ ได้เริ่มต้นล้านลามานานแล้วถึงเวลาเมื่อไหร่ จะ โชคดีก่อร่างสร้าง ธุรกิจสำเร็จนะคะ ส่องอยู่ค่ะ ให้เธอได้กับเขาและจงโชคดี โชคดีค่ะ